สำหรับมือใหม่ที่อยากสร้างตัวตนนะคะ วันนี้มาเรียนรู้ สี่ เสาหลักในการสร้างตัวตน และสำหรับมือใหม่ หรือแม้แต่หลายคนเนี่ยที่เป็นมือเก่ามือเก่ามาแล้วเนี่ยอาจจะลืม สี่ เสาหลักนี้ไปว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง เราต้องใส่ใจอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ เพื่อการที่ทำให้ สี่ เสาหลักนี้ทำให้คุณขายดีขึ้น แล้วก็ดังขึ้น แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้น แล้วยอดขายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ มาดูกันที่เสาหลักแรกนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้บริษัทเรามันอยู่ต่อไปได้ นั่นก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินซื้อของหรือบริการของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะทำยังไง มีกลยุทธ์อะไร มีโปรโมชั่นอะไรที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจและรีบแย่งกันซื้อของของเรา วันนี้เนี่ยแค่ลูกค้าซื้ออย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่เราต้องรู้ว่าแล้วเราทำยังไงเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรีบแย่งกันซื้อด้วยหนึ่งหลักการที่อยากให้ทุกคนมอบให้ทุกคนไว้เนี่ยนั่นก็คือ the law of scarcity ค่ะ ก็คือกฎแห่งความขาดแคลน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กฎแห่งความขาดแคลนว่าเหลืออีกเท่านี้วัน เฉพาะวันนี้ถึงวันนี้เท่านั้น หมดอายุภายในวันที่ หรือว่าเหลือแค่เท่านี้สิทธิ์เท่านั้น อันนี้คือการใช้ the law of scarcity เนี่ยในการทำให้ลูกค้ารีบตัดสินใจซื้อในทันที เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขายอะไรอย่าลืมให้ the law of scarcity หรือว่ากฎแห่งความขาดแคลนเนี่ยไว้ในคอนเทนต์นั้นด้วยค่ะเสาหลักที่ สอง นั่นก็คือคอนเทนต์ค่ะ วันนี้เนี่ยไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่าไม่ต้องเก่งคอนเทนต์ก็ได้ ไม่ต้องทำคอนเทนต์ก็ได้คอนเทนต์ไม่ต้องจำเป็นสำหรับธุรกิจของฉันก็ได้ ไม่มีใครกล้าพูดแบบนั้นแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในยุคที่คอนเทนต์ overload คอนเทนต์เยอะเกินไป และคนเห็นคอนเทนต์เยอะมากๆ เราจะต้องรู้ด้วยว่าคอนเทนต์ที่เราทำออกไปเนี่ยจะทำยังไงให้หนึ่งลูกค้าไม่เบื่อ และลูกค้าอยากซื้อจากคอนเทนต์นั้น และมันเหมือนกับว่าเป็นคอนเทนต์ป้ายยาให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอยากซื้ออยากลอง อยากจ่ายกับสินค้าหรือบริการของเรา หรืออยากให้ลูกค้าเนี่ยป้ายยาให้ลูกค้าเนี่ยมาที่หน้าร้านของเรา เพราะฉะนั้นหลักการทำคอนเทนต์มันมีเยอะมากๆหนึ่งในหลักการของการทำคอนเทนต์ป้ายยาเนี่ยที่ได้ผลสุดๆ นั่นก็คือ storytelling ค่ะ ยังคงเป็นที่สุดยังคงเป็นอมตะ นั่นก็คือกฎแห่งการเล่าเรื่อง เพราะอะไร เพราะว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมักจะคิดเป็นภาพ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยได้รับรู้รับข้อความเราจะประมวลเป็นภาพทันที และเมื่อเราประมวลเป็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสมองของเรากำลังประมวลภาพ เราก็จะไม่มีความต่อต้านกับสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่ และเราจะเปิดใจ เปิดสมอง เปิดหัว ฟังเรื่องนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆ และนั่นคือเหตุผลที่การใช้หลักการ storytelling เนี่ยสามารถเข้าถึงทั้งใจ สามารถเข้าไปที่หัว และสามารถป้ายยาให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อของของเราได้ค่ะ เสาหลักที่สามค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับคุณไปนานเรื่อยๆ จนเกิดเป็นลูกค้า loyalty หรือว่าลูกค้าที่จงรักภักดีต่อแบรนด์ของคุณค่ะ นั่นก็คือการทำให้ลูกค้ารักคุณ รักแบรนด์ของคุณ รักตัวตนของคุณ รักสินค้าของคุณ หลายคนมักจะมองข้ามสิ่งนี้ไป แล้วก็คิดแต่ว่าฉันจะป้ายยายังไง ฉันจะทำโปรโมชั่นอะไร ฉันจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อ สิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้าม นั่นก็คือการทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยรักคุณ เพราะฉะนั้นหนึ่งในหลักการทำให้ลูกค้ารักคุณเนี่ยคือการที่ลูกค้าก็ต้องเห็นคุณบ่อยๆ เช่นกัน และการเห็นคุณบ่อยๆ นั้นเนี่ยเขาต้องไม่รู้สึกว่าเรากำลังมาขายตลอดเวลา เมื่อลูกค้าเห็นว่าเขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆ ซ้ำๆ เขาก็จะจำคุณได้และเขาก็จะรู้สึกรักคุณโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น เราอะเห็นดารารุ่นเก่าๆ ที่อยู่กันมานานๆเนี่ยเราเห็นเขามานานแล้ว ยกตัวอย่างเช่นพี่เบิร์ดละกัน อย่างพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นเป็นศิลปินที่แบบอมตะนิรันดร์กาลแล้วก็คนรักเยอะมากๆ คือก่อนหน้านี้ในยุคที่พี่เบิร์ดฮิตเนี่ยคือพี่เบิร์ดออกมาให้ลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามผู้ฟังเห็นหน้าบ่อยๆ และสิ่งนั้นน่ะทำให้คนน่ะรักพี่เบิร์ดเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ลูกค้ารัก มันจะเป็นการทลายกำแพง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนอื่นเข้ามา มีใครเข้ามาแทนที่ แต่ลูกค้าเนี่ยเขารักคุณไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยิบอะไรขึ้นมาขาย หยิบอะไรขึ้นมาโปรโมทหรือว่าคุณกำลังแบบทำคอนเทนต์อะไรให้คนได้รู้จักมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ลูกค้ามักจะไม่รู้ตัวคือเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าใส่ใจแค่คอนเทนต์ขายอย่างเดียว ยอดขายอย่างเดียว เพราะการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรักคุณไปยาวๆเนี่ยคือการที่เขารับรู้ได้ว่าคนนี้จริงใจกับเขา และเขาเห็นหน้าคนนี้บ่อยค่ะ และเสาหลักที่สี่ค่ะ เป็นเสาหลักที่วันนี้เนี่ยเราได้ยินกันเยอะมากๆ แต่น้อยคนที่จะเข้าใจและทำเป็นค่ะ นั่นก็คือเสาหลักแห่งการสร้างแบรนด์หรือ branding นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ย branding ในหลักของการตลาดเนี่ยเป็นยอดสูงสุดของพีระมิดเลย นั่นก็คือเอ่อฐานล่างสุดจะเป็นการขาย ขึ้นมาหน่อยจะเป็นการตลาด และสูงที่สุดยอดพีระมิดนั่นก็คือการสร้างแบรนด์ และการสร้างแบรนด์เนี่ยหลายคนเข้าใจว่ามันต้องใช้เงินเยอะ มันจะต้องทุ่มเงินเยอะ เราเป็นบริษัทตัวเล็กๆ เป็นเจ้าของคนเล็กๆเอ่อเจ้าของคนเดียวมันคงจะสร้างแบรนด์ไม่ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าวันนี้คุณเป็นตัวคนเดียว หรือว่าคุณเป็นบริษัทเล็ก ๆ หรือเป็นธุรกิจเล็ก ๆ คุณก็สามารถสร้างแบรนด์เพื่อเพื่อเป็นบริษัทเล็กๆ ที่อยู่ในใจของคนได้ การที่สร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าโหเราจะต้องขึ้นบิลบอร์ดเท่านั้น เราต้องออกทีวีเท่านั้น เราจะต้องยิง ad มหาศาลหรือว่าเป็นเจ้าใหญ่เท่านั้น การสร้างแบรนด์หมายถึงว่าลูกค้าเห็นแบรนด์ของคุณเนี่ยแล้วเขารู้สึกยังไง ไม่อย่างนั้นทุกวันนี้เนี่ยแมคโดนัลล์ก็ไม่ต้องโฆษณาแล้วสิ ไม่อย่างนั้นโคคาโคล่าหรือว่าโค้กเนี่ยก็ไม่ต้องโฆษณาแล้วสิ เพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว และลูกค้าก็จำได้อยู่แล้ว แต่การสร้างแบรนด์เนี่ยมันคือการทำให้แบรนด์ของคุณอยู่ใน top of mind top of mind คือ ห้า อันดับ ในสิ่งที่ลูกค้านึกถึงเนี่ยมีของคุณเนี่ยอยู่หนึ่งใน ห้า นั้น สิ่งนี้คือการสร้างแบรนด์และการสร้างแบรนด์จริง ๆ แล้วมันไม่มีเสร็จมันไม่มีจบ ไม่อย่างนั้นแบรนด์ใหญ่ ๆ เขาก็คงหยุดสร้างแบรนด์ไปแล้วถูกไหม วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัวคนเดียว หรือว่าคุณกำลังเป็น self made คนกำลังสร้างตัว คุณสามารถสร้างแบรนด์ตัวเองได้ หรือว่าคุณกำลังผันตัวจากออฟไลน์มาออนไลน์ คุณก็สามารถสร้างแบรนด์ตัวตนใหม่ สร้างแบรนด์บริษัทใหม่ สร้างแบรนด์ธุรกิจใหม่บนออนไลน์ได้ เพราะฉะนั้นสรุปให้นะคะ การที่เราเป็นมือใหม่แล้วอยากขึ้นมาสร้างตัวบนออนไลน์ เราต้องรู้อะไรบ้าง หนึ่ง ทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยรีบซื้อทำคอนเทนต์ป้ายยาแบบไหนให้ลูกค้าอยากซื้อ เออทำยังไงให้ลูกค้ารักเรา และสร้างแบรนด์ยังไงให้เราเนี่ยอยู่เป็น top of mind ของในใจลูกค้า